หลานจ้านเมาแล้วทำร้ายขุนพลผีทำไมในปรมาจารย์ลัทธิมาร เรื่องราวเกิดขึ้นตอนหลานจ้านและเว่ยอิงตามหาห่าวหยงตี้ห่าวหยงตี้หรือสหายรักคนจีนใช้เรียกแทนสัมภเวสีนะ แล้วแวะพักที่โรงเตี๊ยมพูดคุยเรื่องช้างพิงเว่ยอู๋เซี่ยนได้ชวนหลานวั่งจีดื่มสุราซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธ จอกเดียวเท่านั้นก็มึนหัวหลับไปเว่ยอิงจึงแอบออกมาเป่าขลุ่ยเพื่อเรียกเวินหนิงและเอาตะปูออกจากหัวเขาแล้วรอให้เวินหนิงฟื้นคืนสติ หลังจากนั้นจึงคิดจะแอบไปเอากระบี่หลานจ้านมาตัดโซ่ให้เวินหนิงแต่ถ้าเขาตื่นแล้วก็ไม่ยืม แต่เมื่อตัดสินใจได้ไม่นานหลานจ้านก็ตามมาอยู่ข้างๆหลังเว่ยอิงเงียบๆด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเย็นชากอดอกโดยมีกระบี่ปี้เฉินอยู่ในอ้อมแขน เว่ยอิงที่กำลังฟุ้งซ่านอยู่ว่าควรทำอย่างไรได้ไม่นานหลานจ้านก็ลดมือที่กุมกระบี่เล่นทุลีลงแล้วเดินไปทางเวินหนิงจิตสังหารเข้มข้นมากเหมือนพี่ว่างจีเห็นเว่ยอิงอยู่ใกล้กับเวินหนิงมากเกินไปสีหน้าคือไม่พอใจสุดๆเว่ยอู๋เซี่ยนรีบพูด หลานจ้านฟังข้าก่อน ยังไม่ทันคิดปั้นประโยคคำก็มีเสียงดังเพี้ย ดังขึ้นคาหนึ่งขุนพลผีเซเล็กน้อยก็แบบทั้งอึนทั้งงงถึงกับสติกลับมาเลยทีเดียวทำหน้าจ่อยเป็นไอ้เต้าเลยแหละ แต่เวลานั้นหลานวั่งจีคล้ายรู้สึกว่าหนึ่งฝ่ามือยังไม่สะสมแก่โทสะจึงผลักเวินหนิงอีกฝ่ามือจนถอยร่นไปหลายจั้ง ถอยไป หลานวั่งจีตะคอกใส่เวินหนิงอย่างไม่สบอารมณ์แบบประมาณอย่ามาใกล้คนของข้าออกห่างจากเว่ยอิงซะนี่คือของข้า เว่ยอู๋เซี่ยนเพิ่งสังเกตว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องการกระทำของหลานจ้านนั้นเหมือนเด็กน้อยมากๆหลังจากผลักเวินหนิงจนห่างจากเว่ยอิงจนพอใจแล้วก็กลับมายืนข้างกายเว่ยอู๋เซี่ยน เว่ยอู๋เซี่ยนจึงจ้องหน้าเขาอย่างพินิจทุกอย่างปกติ แต่เมื่อก้มหน้าลงไปกลับพบว่าหลานวั่งจีสวมรองเท้าหุ้มแข้งสลับข้างเว่ยอิงจึงถามอย่างเชิงว่าหานกงจินนี่กี่นิ้ว หลานจ้านไม่ตอบแต่กลับยื่นมือสองข้างออกมาคว้าหมับเข้าที่นิ้วทั้งสองของเว่ยอู๋เซี่ยนทิ้งกระบี่ลงพื้นอย่างไม่ใยดี เว่ยอู๋เซี่ยนถาม หานกงจินเจ้าเมาแล้วใช่หรือไม่ หลานวั่งจีตอบ ไม่เมา เว่ยอู๋เซี่ยนจึงได้แต่สรุปในใจว่าคนทั่วไปเมาแล้วค่อยหลับแต่หลานวั่งจีหลับก่อนแล้วค่อยเมามิหนำซ้ำหลังจากเมาแล้วยังดูไม่ผิดแผกยามปกติจนยากจะแยกแยะได้ว่าเมาหรือไม่ เว่ยอู๋เซี่ยนพยายามกั้นขำแล้วเก็บกระบี่ปี้เฉินบนพื้นมาสะพายแล้วพูดว่า เอาล่ะกลับไปกับข้าเถอะ หลานวั่งจีพงกศีรษะสง่าหนึ่งทีแล้วย่างเท้าพร้อมกับคนชวน ด้านหลังของพวกเขาเวินหนิงเดินตามมาเงียบๆเว่ยอู๋เซี่ยนกำลังจะหันไปพูดด้วยหลานจ้านกลับหันควับฟาดฝ่ามือใส่เวินหนิงอย่างเดือดดาลอีกหนึ่งป้าบ หนนี้ตบโดนศีรษะเวินหนิงอย่างจังเวินหนิงโดน moment แบบเกิดแต่กับกูมากเว่ยอิงรีบรั้งแขนพี่รองหลานแล้วเอ่ยถามเจ้าตบเขาทำไมหึงจ้ะ หลานวั่งจีพูดกับเวินหนิงด้วยน้ำเสียงข่มขู่ว่าถอยไป เว่ยอิงรู้ดีว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาจึงรีบพูดได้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 แล้วแต่เจ้าถอยไปก็ถอยไป ว่าแล้วก็หยิบขุยไม้ไผ่ออกมาจะเป่าให้เวินหนิงออกไปก่อนแต่ยังไม่ทันเป่า หลานจ้านก็แย่งขุยไปพร้อมพูดว่าห้ามเป่าให้เขาฟัง เว่ยอู๋เซี่ยนกระเซ้ายายเจ้าเผด็จการเยี่ยงนี้หลานวั่งจีพูดซ้ำอีกครั้งอย่างขัดเคือง ห้ามเป่าให้เขาฟัง หลานจ้านน่าจะคิดแบบตอนเจอกันที่เขาต้าฟ้านถึงจะจำเว่ยอิงได้เพราะเขาเป่าเพลงที่ตนเองแต่งให้เว่ยอู๋เซี่ยนแต่ตอนนั้นเขาเป่าเพลงนั้นให้เวินหนิงฟังหึงค่ะ เว่ยอิงจึงโออตามอีกฝ่ายก็ได้ข้าเป่าให้เจ้าฟังคนเดียวดีหรือไม่ หลานวั่งจีจึงตอบอืมด้วยความพอใจ เว่ยอู๋เซี่ยนจึงจำต้องผิวปากสองทีแล้วสั่งเวินหนิงไปซ่อนตัวให้ดีอย่าให้ใครหาเจอเวินหนิงเหมือนอยากจะตามมาด้วยมากแต่เมื่อเป็นคำสั่งและด้วยกลัวว่าหานกงจีจะฟาดมือใส่อีกถึงจะตีแบบเด็กๆไร้พลังพิฆาตแต่ damage ทางจิตใจนี่สูงยิ่งนักจึงค่อยๆหันหลังและเดินคอตกจากไปสงสารเวินหนิงมากๆเลยเนาะ